สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับผม
กราบพระ
<laughs> ไม่ได้อีกรอบมัน
กราบพระต้องกราบสามครั้ง สาธุ อนุมั่นขวัญยืนทุกท่าน
วันนี้
มา มื้อนี้มีหยัง
ทำคอนเทนต์อะไรครับคุณมน
คอนเทนต์มีหยัง วันนี้จะให้บ่าวเพชรอ่านคอมเมนต์ สาวมนก็จะเป็นคนตอบ
เอาอย่างนี้ ถ้าน้องมนจำไม่ได้ ส่วนพ่ออ่านมาแล้ว พ่อก็จะเป็นคนพูดคำถามให้แล้วเธอตอบนะ
คลิปนี้ก็อย่าว่าบ่าวเพชรนะคะ ผัวเมียช่วยกันพูด ช่วยกันอธิบาย ช่วยกันทำงานทำการ
เอาง่ายๆ คือคุณจำไม่ได้ใช่ไหม ให้ฉันถามไว้ <laughs> ครับพี่น้อง
กูจำไม่ได้ละ
เอาคลิปนี้
เพราะว่ายาวเกิน
เอาคลิปนี้เอาเป็นว่า พี่น้องให้เข้าใจครอบครัวเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจเฮาก็บ่มีสิทธิ์บังคับเนาะ ก็แล้วแต่สิคิดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่าวเพชรก็พูด
สิให้บ่าวเพชรซอยมื้อนี้
บ่แม่นสอยแม่ อันนี้เขาเอิ้นว่า
ข้อยสิให้เรา
พี่เป็นคนถาม เธอเป็นคนตอบ
เออ มา
คอมเมนต์ FC เขาเพิ่นถามมาเนาะ
ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่งเพิ่นถามมา ข้อที่หนึ่งแต่ว่าแยกย่อยเป็นสามข้อ
เปียก ได้
เพราะว่าต้องอธิบายยาวอยู่ เพราะว่าเพิ่นถามมาจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ เสียใจ เสียความรู้สึก เสียทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตแล้ว เพิ่นว่าจังซี่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอา บ่าวเพชรแปลมาจากเพิ่น เธอเป็นช่องแรกๆ ที่ฉันติดตามเธอมา
จะพูดเสริมเด้อ เอาคำเน้นๆ ที่เขาพูดมา อย่าเสริม โอเค
ก็อย่างนี้แหละครับ เสียความรู้สึกเสียใจที่อุตส่าห์เป็นช่อง YouTube ช่องแรก ที่ฉันติดตามพวกเธอมา แล้วก็เป็น YouTube ช่องแรกที่ฉันติดตาม ฉันชอบคลิปพวกเธอทำเกี่ยวกับทำมาหากิน ไม่ว่าจะเก็บกุ้งหาหน่อไม้ หาหน่อไม้ก็เป็นช่องแรกๆ ที่ฉันติดตามชอบดูสนุกสนานตอนอยู่ระยอง เลี้ยงวัว มีความสุข บางทีบ่าวเพชรก็ไปหาเก็บเงินทำทวงหนี้ ก็จำได้หมดทุกอย่างคนว่านะ แต่ทุกวันนี้ยันปัจจุบันไม่ชอบ เพราะว่าด่าแม่ ด่าคนไทย ด่าคนลาว ด่าคนทั่วโลก แบบไม่มีเหตุผล แม่จำไว้ก่อนนะ อันนี้พ่อตอบก่อน พ่อถามนะ แล้วก็เสื้อผ้า
ยาวไป
เอานั้นก่อน เอาตอบไปก่อนนะ
เอาสั้นๆ
เอาโอเค
ไม่ต้องเสียใจหรอกค่ะ ฉันไม่ได้ว่าให้คุณ เนาะ สิ่งแรกคือคุณบอกว่าคุณเสียใจ บ่ต้องเสียใจ เพราะว่ามนบ่ได้เว้าให้เจ้า มนเว้าเฉพาะคนที่มาดูถูกดูแคลน ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวคุณเลยเนาะ ส่วนสาวมนปกติสาวมนก็เป็นคนแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ไม่เคยว่าให้ใครก่อน และไม่เคยคิดจะทำร้ายใคร ทุกวันนี้อยู่ในโซเชียลก็เพราะว่ายังมีคนรักเราอยู่ FC คนที่คอยดูแลให้กำลังใจเราก็ยังมีเนาะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องเสียใจเรื่องที่ว่าคุณจะติดตามตั้งแต่แรกช่องแรก ก็ถือว่าเป็นบุญของครอบครัวดิฉัน
ก็ขอบคุณนะ ขอบคุณ
ขอบคุณมากๆ ที่ยังติดตามแล้วจนทุกวันนี้คุณบอกว่าคุณเลิกติดตาม ทุกวันนี้คุณก็ยังมาดู แสดงว่าคุณยังไม่ได้เลิกติดตาม ถึงคุณจะเลิกติดตาม คุณก็ยังติดตามชีวิตเราอยู่ใช่ไหม ฉันพูดถูกไหม ถ้าคุณเลิกติดตาม คุณจะไม่รู้และคุณจะไม่เห็นสิ่งที่ผ่านๆ มา คุณจะไม่รู้ว่าฉันด่าแม่ฉันเพราะอะไร คุณจะไม่รู้ว่าฉันด่า FC เพราะอะไร คุณจะไม่รู้ว่าฉันด่าคนไทยเพราะอะไร คุณจะไม่รู้ว่าฉันด่าคนลาวเพราะอะไร อันนี้คุณ ถ้าคุณเลิกติดตามตั้งแต่นานมาแล้วนะ คุณก็จะไม่เห็น โอเค
แล้วก็ทำไมถึงเกลียด เกลียดมาก เพราะว่าด่าคนนี่ด่าถึงโคตรเหง้าเหล่ากอโคตรพ่อโคตรแม่เขา
คุณแน่ใจแล้วเหรอ คุณแน่ใจแล้วเหรอคะ คำที่ฉันด่าโคตรพ่อโคตรแม่ คุณแน่ใจแล้วเหรอ พ่อฉันตายเขาก็ขุดเอามาด่าค่ะ พ่อฉันตายแล้วนะคะ คุณรู้เรื่องหรือยัง คุณได้ดูทุกคลิปหรือเปล่า แล้วคุณได้ดูคนที่เขาด่าฉันไหม คุณไม่ได้ดู คุณไม่ได้ดูทุกช่องทางที่คนที่เขาด่าฉันนะ เออ พ่อฉันตายแล้ว ขุดเอาพ่อฉันมาด่า ด่าแม่ฉัน ด่าพ่อฉัน ด่าครอบครัวฉัน ดูถูกดูหมิ่นสารพัดนะ ซึ่งกับทำบ้าน เขาก็หาว่าฉันตกทรัพย์ ไปหลอกลวงเอาเงิน FC มาสร้างบ้าน FC คนไหนทำไมหน้าโง่จัง ถึงจะมาสร้างบ้านให้เป็นหลัง ถามหน่อย บ้านราคาไม่ใช่ราคาแสนสองแสนนะคะ เออ คุณก็รู้ๆ กันอยู่แต่เราไม่พูดเนาะ มันไม่มีใครหรอกจะมาโอนเงินเป็นล้านล้าน 2 ล้านทำบ้านซื้อที่ดินให้ มันก็ผลงานของเราสองผัวเมียนี่แหละ ช่วยกัน แต่ว่าเราก็ไม่พูดว่า FC ไม่ช่วยเลย มี ก็เหมือนที่รั้วเนี่ย รั้วก็คือเป็นของ FC ตอนที่เรารักกัน เขารักเรา เขาให้เราหมด เขาก็ให้เราหมด เท่าไหร่เขาก็ให้ จะไปกินของราคาแพงๆ 2,000 3,000 4,000 5,000 เขาก็ให้เรา เพราะเขารักเรา เขาให้ด้วยความเต็มใจ เออ เงินในกระเป๋า เงินในกระเป๋า FC ค่ะ สาวมนจะไม่สามารถไปเอาเงิน จะเอามือไปหยิบเอาเงินของท่านได้นะคะ ถ้าท่านไม่โอนมาให้ ถ้าเลขบัญชี ถ้าท่านไม่ขอ มนก็ไม่ให้
เอาง่ายๆ
นะคะ
ขนาดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ระบาดทุกวันนี้เขาเก่งขนาดไหน เขายังโดนจับได้
ใช่
เอาแล้วก็ช่วงท้ายเขาก็เลยบอกว่า ปลาหมอตายเพราะปาก เป็นที่ปากตัวเอง สักวัน
อันนี้ก็ยอมรับ
จะล่มจมเพราะปาก
อันนี้ก็ยอมรับ อันนี้ไม่เถียงค่ะ อันนี้ก็ยอมรับ กรรมใครกรรมมัน กรรมของข่อยก็คือข่อยใส่กรรม กรรมของคนอื่นที่เฮ็ดกับข่อยเขาก็ใส่กรรมคือกัน เออ ปลาหมอมันก็บ่ได้มีแต่ข่อยตัวเดียวดอก หลายตัวในโลกใบนี้ เออ
เอาง่ายๆคือถ้าไม่
เนาะ อันไหนความจริงเราก็ไม่ปฏิเสธนะ เรายอมรับ ปลาหมอตายเพราะปาก อ่ะ ใช่
แล้วปลาหมอตัวนี้ถ้าไม่มีใครมาทำให้เขา เขาก็คงไม่ตายเพราะปาก
ใช่
อันนี้ตบมือข้างเดียวไม่ดัง พี่น้อง
ถูกต้อง
เอาเป็นว่าของเพิ่นจบไป บ่ได้มีคอมเมนต์ของอีกท่านต่อไป
อะไรเรื่องเสื้อผ้าอะไรพูดมา
คนคนละคนครับ อันนี้คนนี้ก็คือจบไปแล้ว
เออ จบไป
อีกคนนี้ครับเพิ่นก็บอกว่า ตั้งแต่ดูคลิปมาตั้งแต่ต้น ตอนยังไม่มีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาในชีวิต ไม่มีใครเข้ามา ก็ทำอยู่กับครอบครัวตัวเอง น้องแน่งๆ น่าติดตามนะ พอมีคนยกยอปอปั้น ก็เกิดการหลงระเริงในการความรักของ FC ส่งเสื้อผ้าให้ก็ออกมาแต่ไม่ค่อยเห็นใส่ แต่พอตอนนั้นก็ไปทำเห็นไปซื้อของตามห้างซื้อเสื้อผ้า เหมือนประชดว่าของเขาเอาให้มือสองนี่ไม่อยากใส่
เอานะคะ เรื่องเสื้อผ้าหรือว่าของใช้ต่างๆ ที่ FC ซื้อให้เรา ช่วงนั้น หมายถึงช่วงที่ตอนเราอยู่ระยองใช่ปะ
ใช่ครับ
เอาอดีตมาพูดใช่ไหม
เขาพิมพ์ปัจจุบัน แต่เขาเอาอดีตมาพูด มาถาม ให้เราตอบปัจจุบันให้ฟัง
คุณก็ต้องมองในสิ่งแวดล้อม คุณก็ต้องมองในสิ่งต่างๆ คือเราสามารถที่จะหาเงิน เงินเดือนออกอย่างเงี้ย เขาหมายถึงว่าอะไรวะ เงินเดือนออก เราก็อยากซื้อของขวัญให้ตัวเอง เออ คนเราถ้ามันมีรายได้เยอะ เราก็ใช้แบบถลุงอะไร เอาตรงๆ คือแบบลืมโตนะพี่น้อง คือแบบลืมโตไปเลยน่ะ เออ อันนี้ข่อยยอมรับ ก็คือข่อยลืมโตไปเลย ข่อยอยากได้หยังข่อยซื้อ ข่อยอยากได้หยังข่อยซื้อ ข่อยซื้อ ซื้อ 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 ซื้อ
เพราะว่าเป็นหยังเคยเป็นแบบนั้น เพราะว่าเฮาเนี่ยก็ พอเฮาพอมีขึ้นมาแน่ คนเฮามันอยู่ไปใช้ชีวิตก่อน คือเฮาบ่มีก็บ่ได้เด้พี่น้อง ใช่ จริงๆ คนเราขนาดมือถือยังมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ เราก็ต้องอัปเดตเราขึ้นมา ไม่ใช่ว่าเราลืมรากเหง้านะ แต่พอเรามีความสุขมีขึ้นมานิดนึง อาจจะไม่รวยเท่าคนอื่น แต่เราพอกินพอใช้ในครอบครัวแล้ว เราก็อยากซื้ออะไรดีๆ ให้กับเรา
คือทุกคนอาจจะคิดว่า คนมันบ่เคยมี อันนี้ยอมรับ
อันนี้ยอมรับ
ยอมรับ
ถ้าเรามีเราจะทำเหมือนเดิมมันก็ทำได้ อย่างที่มีคอมเมนต์หนึ่งเหมือนกัน พี่น้องนะ นี่บ่าวเพชรเว้าก็ได้ อยากทำคลิปให้มันเหมือนเดิมหน่อย ทำคลิปเหมือนอยู่ในบ่อกุ้งหาเก็บกุ้งหาอะไร
จะไปเก็บที่ไหน
มันจะไปเก็บที่ไหน <laughs> พี่น้อง มันเราเหมือนเดิมไม่ได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเวลาเปลี่ยนไป แต่ชีวิตของคนเรามันไม่เปลี่ยนไปตามเวลาเด้
ใช่
เออ เวลามันก็หมุนไปเรื่อยๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลง เราจะไปหาเก็บกุ้งที่ไหน อันนี้เข้าใจ เดี๋ยวเพิ่นก็จะว่าพวกเธอไม่เข้าใจในคำถาม คือว่าให้ทำคลิปเหมือนเดิม บ่าวเพชรก็อยากจะบอกว่าเข้าใจในคำถาม แต่ว่าการทำคลิปเหมือนเดิม ดูสภาพแวดล้อมของเราที่เราอยู่มุกดาหารใช่ไหมแม่ งัวเราก็ไม่มี เราจะไปหาอยู่หากินอะไร มันก็คนอีสานเราก็รู้ๆ กันว่าที่ของใครของมันเนาะ เออ เราก็ไปได้เฉพาะที่ที่เขาพาให้เราไป เราถามหมู่บ้าน ถามพี่วัน อย่างที่เล่าให้ฟัง มันก็ทำคลิปแบบเหมือนเดิม มันก็คงไม่ได้ ใช่ไหมแม่ เอาตรงๆ เนาะ
เหมือนเดิมก็หาหน่อไม้ไง
เออ หาหน่อไม้นี่ก็เหมือนเดิม
หาบ่อย FC ก็เบื่อ
ใช่
กินแต่หน่อไม้ก็ด่า
<laughs>
จักสิให้เฮ็ดอะไร
เออ
อ้าว บ่มีเงินแล้ว ตกทรัพย์แล้ว เอาโอนเด้อ ใช่ โอน ใครที่ FC หน้าโง่ FC ใหม่ๆ ที่ยังไม่รู้จักครอบครัวนี้รีบโอนนะ ตอนนี้กำลังทำคลิปตกทรัพย์แล้ว เพื่อให้คนสงสารว่าตัวเองไม่มีเงิน บางคนก็มีมาแบบนี้ จะเฮ็ดแนวใดล่ะบัดนี้
อันนี้ เอ้า อันอีกอันคำถามหนึ่งมานี่ พ่อ ตอนไม่มีเงินก็อยู่ดีๆ
คุณรู้เลยไงว่าเราไม่มีเงิน ไม่มีเงินมันจะอยู่ได้เหรอคนเราอ่ะ มันก็ต้องมีบ้างเหรอวะ เออ มันไม่มีมากเหมือนคนอื่น เพราะเราไม่ใช่คนรวย เราก็มีตามเงินเดือนเราได้แหละ เออ ถ้าบ่มีเงินมันสิไปหน้ามาหลังได้บ่คะ ถามแน่
เพราะเสื้อผ้าที่เขาส่งให้ ก็ไม่อยากจะใส่ ก็ทำประชดไปซื้อของแบบเสื้อผ้ามือใหม่มาใส่
อ้าว
พอพูดเรื่องรถปั๊บ ไปส่งนั่นส่งนี่ให้เขาดูอยากได้
อย่าพึ่ง เดี๋ยวกูจะอธิบายทีละสเต็ป เรื่องเสื้อผ้าที่กูซื้อมือใหม่ กูก็อยากซื้อให้กูเองบ้าง กูหาเงินได้ กูก็อยากซื้อกำไรชีวิตของกู เออ กูซื้อตัวสัก 400-500 กูไม่เคยซื้อตัวละ 2-3,000 บาท 400-500 กูซื้อใส่ ก็ถือว่าราคาปกตินะ จะบอกให้ ส่วนเรื่องรถเรื่องนู่นนี่นั่นน่ะ ถ้าไม่รู้อะไรหรอก มีแต่สองคน ผู้ใหญ่ใจดีกับกูเท่านั้นที่รู้เรื่องรถนะ เรื่องคนอื่นน่ะ ที่มันจะไปสานต่อกันออกปากยาวๆน่ะ เออ ไม่รู้จริงนะ
เอา
กูจะบอกให้
อันนี้
ไม่ต้องมาใส่ร้ายกู เออ ขยันขยอให้กูส่งเอง กูก็ส่งนะ ไหนล่ะ กูได้ยังล่ะ
ใช่
กูได้หรือยังล่ะ กูไม่ได้ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นยังไม่ได้ซื้ออะไรให้กูก็อย่าเพิ่งพูดนะ กูขอบอกขึ้นมึงขึ้นกูแล้วกูสูนนะบาดนี้
แล้วก็ คันสิเว้าเปรียบเทียบอีหลีนะ
เสื้อผ้า FC ที่ส่งมาให้ กูก็ใส่ ใส่จนขาด
แม่น
ทำไมกูจะไม่ใส่ เออ เสื้อผ้าลูกกูทุกวันนี้ก็ใส่ของ FC ใส่ของกูซื้อ ใส่ของ FC สิว่าจังใดล่ะ เวลาเงินเดือนกูออก กูก็อยากซื้อของขวัญให้ลูกกู ซื้อให้ผัวกู ซื้อให้ตัวเอง เออ คือสูเว้าหั่นแหละ คือกูไปเบิ่งตู้เย็นนะ ไม่กล้าซื้อ รอให้ผู้ใหญ่ใจดีโอนซื้อให้ กูซื้อแม่มาเลย บักใหญ่เลย บาดนี้กูเฮ็ดใส่สูน่ะ
เออ
เออ เป็นอะไร กูใส่เต็มที่เลยตู้เย็นกูบาดนี้ค่ะ
แม่น อะไรครับ อะไร อะไร เอาอะไร เออ เดินเล่นนะ เดินเล่นนะ
เข้าใจบ่บาดนี้ค่ะ
เอา บัดนี้อีกเรื่องหนึ่งบัดนี้ครับ
โย
รสนิยม FC ซื้อของเข้าบ้านให้ ดูหน้าตาไม่ค่อยชอบหรอก ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเสื้อผ้า โอ้ โต๊ะอันนี้เขาเรียกโต๊ะหยังก่อนนะ โต๊ะหน้าโซฟา แล้วก็ตู้เสื้อผ้าให้น้องมานา ไม่เห็นค่อยเห็นมันถ่ายเลย สงสัยมันไม่ชอบ มันรสนิยมมันโน่นต้องเป็นราคาแพง
อ้าว
จึงเข้าบ้านมัน
ไม่มีใครที่ว่าไม่ชอบหรอก เออ มันก็ชอบหมดเลย ไม่ชอบได้ไงก็ใช้ทุกวัน
ใช่
เออ จะบอกว่าไม่ คนเรารสนิยมจริงๆ มันต่างกันมากเลยนะ เอาตรงๆเลย
แต่ของ
แต่นี่ของ FC ซื้อให้เราก็ใช้ เออ ถ้าจะถามว่าเราชอบไม่ชอบเราก็พูดไม่ได้ เออ ของคนซื้อให้มันเป็นน้ำใจนะ จะบอกไว้ให้ คนเฮาอะเด้อ ถ้าซื้อของดีมันก็ได้ใช้นาน เออ มันบ่แม่นแบบรสนิยมบ่รสนิยมดอก กูสิบอกไว้ให้ เออ ถ้าซื้อของดีๆ มันก็ใช้นาน ถ้าซื้อของถูกมันก็พังเร็ว มันก็ได้ซื้อบ่อยนะ ไม่ใช่ว่ากูชอบไม่ชอบ กูชอบหมดแหละ ใครซื้ออะไรให้กูลูกอมลูกนึงกูก็เอา เออ เสื้อผ้ามือสองมือสามที่ไม่ได้ใส่แล้วกูก็ใส่หมด กูก็เอาหมด ขอแต่ว่ามันอย่าดำอย่าขาดแค่นั้น ถ้าขาดนะกูบ่เอา ถ้าส่งของขาดๆ มาให้กูนั่น
เอา
กูว่าตรงๆ เลยตอนนี้หั่น
ความหมายคอมเมนต์นี่คือว่าเอาตรงๆ เลย สรุปแล้วเพิ่นอยากเว้าแบบนี้ ของที่เอฟซีซื้อให้น่ะ สงสัยผัวเมียเพิ่นน่ะบ่พอใจ ความหมายของเพิ่น
บ่พอใจแบบใด บ่พอใจ กูสิรับตั้งแต่แรกยัง กูก็รู้อยู่เพิ่นสิซื้ออันนี้ให้กู อะ
มีรายการเบิ่งสีหน้าเฮาอีกเด้แม่ ว่าเฮาบ่พอใจในคลิปนะ โอ้ย อันนั้นก็เกินไป ใส่ร้ายโพด เฮาพอใจแม่นเพิ่นสิส่งบักทันกับแจ่วมาให้ เฮาก็ดีใจหมด
บ่พอใจสิเอาติ ถ้ากูบ่พอใจกูต้องปฏิเสธตั้งแต่เพิ่นสิส่งมาให้แล้ว โอ้ย บ่เอาค่ะ หนูบ่มัก หนูบ่มัก เออ เอ้ย แล้วว่าชอบไหมน้องมนต์ชอบไหม ชอบค่ะ แล้วแต่เลยค่ะ ซื้ออะไรให้มนต์ก็เอาหมดแหละ เออ ข้อยก็มีแต่ตอบแบบนี้ได้ล่ะ เออ
อันเลี้ยงหญ้าหน้าบ้านนี่คือกันแถวสวนเนี่ย ถ้าไม่มีบ่าวค้อมาอยู่ด้วยคงจะรกน่าดูเหมือนป่าช้า
โอ้ย อีสันดาน มึงบ่เห็นบ่กูจ้างเขาเจ้ามาตัดนะ เออ อันบ่าวค้อมาอยู่นี่ย่องหลายย่องคักหลายเนาะ เออ บัดที่บ้านสิแตกกูบ่เว้าให้กู เอ้ย กูเว้าหล่อนหลายเด้อ
แม่นตั้งแต่ค่ารถทุกสิ่ง
ค่ารถทางไปทางมา ครับ เออ กูใส่งานอันตัดหญ้าซำนี่นะ มึงสิตายบ่ มึงคือบ่โอนให้ซะแน่ กูสูนเลยละบาดนี่
เฮาก็เอาเงินให้อีกเด้พี่น้อง
เออ
เอาซั่น
ทางไปทางมา บัดมากูก็โอนให้ บัดไปกูก็โอนให้ เออ กูใส่ตัดหญ้าซำนี่ บัดสิตายห่าซะบ่ สูคือบ่โอนให้ซะ ถ้าสูเดือดร้อนหลายก็ได้
เอาพี่น้อง สำหรับ
ไผมันสิให้หญ้ามาท่วมบ้านท่วมเมือง
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องครับ ตามมนต์เดือดแล้วพี่น้องครับผม